Detox ร่างกาย เปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ห่านทองคำ ช่วงเวลาดีๆ ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพ สร้างชีวิตที่ใช่ในแบบที่เป็นคุณ พบกับหมวยหมวยเช่นเคยนะคะ วันนี้หมวยหมวยจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งการดูแลสุขภาพ กับเรื่องราวที่น่าสนใจอย่าง Detox ร่างกาย หลายคนอาจเคยได้ยินคำนี้ผ่านหูกันมาบ้าง แต่รู้หรือไม่คะว่าการ Detox นั้นไม่ใช่แค่เทรนด์สุขภาพตามกระแส แต่เป็นการดูแลร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง หมวยหมวยเองก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านเรื่อง Detox มาหลายแบบ และมีประสบการณ์ตรงที่อยากจะแบ่งปันให้คุณผู้ฟัง และสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ Detox ร่างกายคืออะไร ลองนึกภาพร่างกายของเราที่เป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่ต้องเผชิญฝุ่นควัน มลพิษ สารเคมีต่างๆจากอาหารที่เรากิน จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว การ Detox ก็เปรียบเสมือนการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ กวาดล้างสิ่งสกปรกตกค้าง ขับสารพิษออกจากร่างกาย เพื่อให้ระบบต่างๆ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทำไมต้อง Detox ระบบภายในสะอาดขึ้น เมื่อร่างกายสะอาด ปราศจากสารพิษ ระบบต่างๆ ก็ทำงานได้ดีขึ้น พลังงานเพิ่มขึ้น รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ไม่เหนื่อยง่าย ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ผิวใส ไร้สิว ผิวดูสุขภาพดี ระบบขับถ่ายดีขึ้น ท้องไม่ผูก ขับถ่ายสะดวก ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ป่วยยาก วิธี Detox ร่างกายแบบง่ายๆ สไตล์ห่านทองคำ มาดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาด น้ำเปล่าคือยาวิเศษ ช่วยขับล้างสารพิษ ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วหรือสองลิตร ข้อที่สอง เลือกทานอาหารออร์แกนิก อาหารออร์แกนิก ปราศจากพิษ ช่วยลดภาระของตับและไตในการกำจัดสารพิษ สาม ทานผักผลไม้หลากสี ผักผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบูสต์ระบบภูมิคุ้มกัน สี่ งดอาหารแปรรูป น้ำตาล และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ร่างกายสะสมสารพิษ ห้า ออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดและระบบขับถ่าย หก ซาวน่าหรืออบไอน้ำ ช่วยขับสารพิษออกทางเหงื่อ เจ็ด พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับช่วยฟื้นฟูร่างกาย ควรจะนอนหลับให้ได้วันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แปด ฝึก Mindfulness ช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการสะสมสารพิษ เก้า ดื่มชาสมุนไพร เช่น ชาเขียว ขิง มะตูม ช่วยขับสารพิษ ที่สำคัญต้องไม่มีน้ำตาลนะคะ สิบ ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ก่อนเริ่ม Detox ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ Detox ไม่ใช่เทรนด์แต่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้หมวยหมวยขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ช่องห่านทองคำ สวัสดีค่ะ